คนที่นอนฝันเป็นเพราะอะไร ทำไมเวลาเรียนช่วงบ่ายจึงชอบง่วงนอนคะ
เป็นเพราะลมกำเริบ เพราะดีกำเริบ เพราะเสมหะกำเริบ เพราะเทวดาบอกลางสังหรณ์ เพราะอารมณ์ที่แนบอยู่กับจิต เพราะบุพนิมิตให้รู้เรื่องดีดี ในหกอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นเหตุให้คนเรานอนฝัน และฝันเพราะบุพนิมิตเป็นฝันที่แน่นอน อาหารย่อยย่อมเพลีย อยากหลับ พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนที่เวลาฟังธรรมโหนกิ่งไม้ ก่อนเคยเป็นลิง ชอบหลับเคยเป็นหมู นั่งฟังเป็นผู้มีศีลธรรมมาก่อน เขียนอะไรเล่นเคยเป็นสัตว์เลื้อยคลาน
พระอาจารย์คะ เทวดานางฟ้าอยู่บนสวรรค์เป็นอย่างไร มีการตายไหมคะ มีสวนหย่อมหรือเปล่า
ในโลกสวรรค์ทั้งหมดก็มีส่วนกัน อานุภาพของเทวดาก็คือ ร่างกาย เครื่องประดับ สำหรับข้าวอาหารการกินที่ใส่ก็วิจิตรไปหมด วิมานก็เช่นนั้น พวกเทวดาไม่รู้สึกร้อน ไม่รู้สึกหนาว ฟันไม่หัก และผมไม่งอก ตายไปเป็นเทพธิดาปรากฏเหมือนมีอายุ 16 ปี เป็นเทพบุตรปรากฏเหมือนมีอายุ 20 ปี แต่ในเวลาตายอัตภาพของเทพบุตรเหล่านั้นทรุดโทรม ในเวลาจะตายจะหายใจไม่ออกกระสับกระส่าย ไม่ยินในอาสนะของตน ก็พวกเทวดาจักจุติใน7 วัน คล้ายพวกมนุษย์ บุพนิมิตห้าย่อมเกิดคือดอกไม้เหี่ยว เศร้าหมอง เหงื่อไหลจากรักแร้ทั้งสอง ผิวพรรณหมอง เทวดาไม่ตั้งอยู่ในเทวอาสน์ พวกเทวดาไปเกิดแล้วคิดว่าพวกเราอาศัยทานที่เราให้ ศีลที่เรารักษา ภาวนาที่เราเจริญ จึงเสวยสมบัติบนสวรรค์เบื้องบนนี้ เมื่อหมดบุญจึงรีบมาทำบุญต่างๆ ต้องการที่จะไปเกิดที่เดิม